สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ตอนนี้เวลาตี 2 5 นาทีครับ คืนของวันพฤหัสบดีที่ 6 นะครับ คืนของวันพฤหัสบดีที่ 6 มีนาคม 2568 นะฮะ ตอนนี้อยู่ลาดกระบัง กำลังสิไปโรงแรมเดอะบาซ่าเนาะครับเนาะ โรงแรมเดอะบาซ่า รัชดา ลาดพร้าวนะฮะ แยกรัชดาลาดพร้าว บ่ได้นอนซ้ำครับ บ่ได้นอนซ้ำ ก็มาแต่พุ้นล่ะครับ มาแต่พุ้นล่ะ หว่าง 2 ทุ่ม มาเติมก๊าซอยู่ลาดกระบัง แล้วก็นั่งสองแถวเข้าไปในห้อง แล้วก็กลับออกมา นอนบ่หลับก็เลยออกมา มื้ออื่น มื้อฮื้อก็ส่งออก มื้ออื่นพาลูกทัวร์ไปเมืองโบราณ ไปเมืองโบราณแล้วก็ไป ไปเมืองโบราณแล้วก็ไป ผู้ใดมายิ้มใส่ ไปเมืองโบราณแล้วก็ไปกินข้าวอยู่ลาดกระบัง เอ้ย ไปเมืองโบราณแล้วก็ไปวัดยาน วัดยานนาวา เจริญกรุง แล้วมากินข้าวอยู่ลาดกระบัง แม่นบ่ หลงโปรแกรม มื้อฮื้อส่งออก มีเงินอยู่ 200 ว่าสิโอนอันเข้าอีกบัญชีหนึ่ง เพื่อไว้จ่ายนั่นนี่ เพื่อไว้จ่ายไอ้ M4 M หยังอะนะ ค่าทางด่วน บัดโอนผิด โอนเข้าไปใส่บัญชีลูกซ้ำ ว่ามันออมสินคือกันน่ะนะ โอนฟ้าวๆนะ เติมก๊าซอยู่ โอนฟ้าวๆ โอนไปใส่บัญชีลูกครับ ผิดซ้ำ มันบัดเดิกโพด บัดตี 2 ลูกก็นอนหลับแล้ว ก็บ่เป็นหยัง มื้ออื่นเช้าเพิ่นก็สิอ่านแชทดอกมั้ง ช่วงนี้ก็สุขภาพก็บ่ค่อยดีปานใดครับ มีน้ำตาล มีไขมันในเลือดสูง น้ำตาลนี่คือเป็นเบาหวานล่ะครับ เป็นเบาหวานแล้ว แล้วก็ไขมันในเลือดสูง แล้วก็ไตบ่ดีนะครับ ค่าไตสูง ค่าไตสูง ตอนนี้ก็กินอาหารระวังนะ บ่ค่อยมีกับดอกกินตอนนี้ กินแต่ข้าวเจ้าแล้วก็ โอ้ กินข้าวเจ้า แล้วก็บางเทื่อก็บ่กินกับนะ กินข้าวเจ้า บางเทื่อก็ต้มเอา บางเทื่อก็หุงเอา กินในดอกก็คือจั่งแซ่บอยู่ บางเทื่อก็ซื้อปลามาตัวหนึ่ง ปลาทู เทื่อก็ซื้อหมู หมูทอด กินหยังก็ยาก ย้านน้ำตาลขึ้น ย้านมีแต่ไขมันนั่นนะ บางเทื่อไปกับลูกค้าจั่งซี้ก็ มีกับข้าวก็บ่กินน่ะนะ มันมัน มันมัน มีแต่มันๆ ในอาหาร มีแต่พวกผัดพวกทอดทุกมื้อนี่ก็เด้อ ก็เลยบ่กล้ากินนะครับเนาะ รักษาสุขภาพไว้ก่อน ได้กัน ตี 2 ตี 2 ครึ่งก็น่าสิฮอดนะ รถบ่ติด ไปก็สิไปนอนอยู่โรงแรม มื้ออื่นออก 8 โมง นอนจัก 2-3 ชั่วโมง เดอะบาซ่าเนาะ มื้ออื่นเนาะ เอ้ย โรงแรมเนาะ เดี๋ยวนี้ก็งดทุกอย่างที่เป็นของหวานของมัน โดยเฉพาะเครื่องดื่มชูกำลัง พวกกาแฟ พวกเอ็มร้อยนี่บ่กินเลย กาแฟถ้ากินก็เป็นกาแฟดำ ถ้ามีฟรีเด้ แต่ว่าก็บ่ได้ซื้อกินเนาะ เงินก็บ่มีเนาะ ก็ซื้อก็บ่ได้มีประโยชน์หยังดอก คิดว่ากาแฟดำก็บ่กินละ เซากินละ เซากินตั้งแต่ตรวจพ้อว่า เซากิน แต่ก่อนนี่กินกาแฟบางเทื่อสองสามแก้วพู้นในมื้อหนึ่ง เอ็มร้อยอีก เจ้าของซื้อกินนำ แล้วก็ไกด์ซื้อให้กินนำ ก็เลยกินแบบ อันนี้เป็นคนมักของหวานของมัน มักกินข้าวแล้วก็กินของหวาน ก็เลยไขมันก็เลยหลายบาด ทั้งมีน้ำตาลหลายบาด บาดตรวจเบาหวานตั้งแต่วันที่ 18 กุมภา ฮู้ว่าเป็นเบาหวาน ฮู้ว่าไขมันในเลือดสูง ฮู้ว่าค่าไตสูง ก็เลยหยุดกินเลย กาแฟเอ็มร้อยหยุดกินเลยบาด เซา เซากิน หว่างแลงนี่ได้กับข้าวมาเนาะ สามกล่อง โรงแรมพาลาโซ เขาให้คนขับรถนะ หมู่เขาบ่เอานำ ก็ขอเขามา ก็เลยมาเติมก๊าซ เอาข้าวมา ข้าวกล่องมาให้จันกินนำ เพราะเงินก็บ่ค่อยมี ก็เลยเอา ถือโอกาสเอาข้าวมาก่อนนะว่า สามกล่อง บัดมาเห็นคนขับรถนั่งจอคออยู่กับปั๊มก๊าซนั่น หมอนั่นก็เงินบ่มีคือกัน เคยยืมเงินกันใช้อยู่ กัน โตมีข้าวกิน โตกินข้าวแล้วบ่ ก็เลยว่า ยังครับหมอว่า ก็เลยเอาให้หมอกล่องหนึ่ง ก็เลยเหลือไว้สองกล่อง เอาไปให้จันอุ่นกินมื้ออื่นเช้า ผมก็บ่ได้กินข้าวแลงมื้อนี้ บ่กิน อันนี้เว้าสัพเพเหระซื่อๆ ดอก <coughs> เว้าเพื่อความทรงจำ อ่านบันทึก บันทึกชีวิตเจ้าของไว้ แล้วก็เอาไว้ถ้าเบิ่ง ยามเจ้าของเฮ็ดงานบ่ได้ ยามเจ้าของเซาเฮ็ดงาน เอาไว้ถ้าเบิ่ง อีกมื้อข้างหน้าบ่ได้เฮ็ดงานแล้ว บ่ว่าสิโดยเหตุใดก็ซ่าง บ่ว่าสิหยุดทำงานด้วยเหตุผลใดก็ตาม ก็สิเอาไว้ถ้าเบิ่งจั่งซี้นะ อันนี้ก็ไปบางปะอิน เส้นนี้แล่นประจำ แต่ก่อนบางปะอิน สระบุรี <coughs> สายเหนือ สมัยแต่กี้แล่นประจำ ช่วงนี้วงการทัวร์ก็บ่มีงานแล่น ทัวร์บ่มีเลยครับ ได้แล่นบางคนก็เดือนหนึ่งก็ได้แล่นสี่มื้อห้ามื้อ บางคนก็บ่ได้แล่นเลยนะ บ่มีทัวร์เดี๋ยวนี้เงียบปิด คนจีนก็บ่เข้ามาแล้ว เดี๋ยวนี้ก็มีเวียดนามแหน่หลอมแหลมเข้ามา ก็รถมันก็หลายคันเนาะ หลายร้อยคันนะ แต่บริษัทผมก็ 500-600 คันแล้วเนาะ บริษัทอื่นอีก กว่าสิวนมาฮอดเจ้าของ คนก็ออก คนก็ออกไปนำแหน่ล่ะ กว่าสิวนมาฮอดเจ้าของก็หลายหลายมื้อนะ บางคนก็ถ่าอยู่ 10 กว่ามื้อ จั่งได้งานห้ามื้อ ห้ามื้อก็มื้อละ 700 ก็ได้ 3,500 ก็ไปหยุดไปนอนกินอยู่อีก ก็เบิดเงิน ไสสิค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าห้อง ค่าจิปาถะ ค่าลูก ค่าเต้า ค่าหนี้ ค่าสิน บ่พอแล้วครับ เงินเดือนก็เท่าใดอะ 8,000 หักโน่นนี่นั่น หักโน่นนี่นั่นก็เหลือเท่าใด เหลืออยู่ ผมก็ติดหนี้สหกรณ์นำ ก็เหลืออยู่ 4,000 กว่าบาทเดือนหนึ่ง โอ้ย มีข่าวดีไวๆ นี่ล่ะ มีข่าวดีไวๆ สาธุ เป็นบุญเป็นคุณอยู่ บาปบุญมีอยู่ อันนี้เว้าหลายแล้วตั๊วนี่ 10 นาทีแล้ว เอาส่ำนี้ละ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ชาตินี้ชาติหน้ามีอีหลี นรกสวรรค์มี โอเคครับผม สาธุครับ